สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดู หนึ่งร้อยสามสิบ เทอร์โบตัวนี้ฮะ ตัวนี้น่าจะเป็นรถปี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 สี่เจ็ด ตัวเดียวคันฟ้าที่ช่างทอนใช้อยู่ประจำน่ะคันนี้ แล้วมาในรูปแบบของรถอัดขยะนะครับอ่ะ วันนี้ผมจะพามาดูเครื่องเป็นยังไงระบบอัดเป็นยังไงทำงานได้ไหมราคาผมจะเปิดเท่าไหร่คันนี้ผมประมูลมาแล้วก็เพิ่งได้ทำรายละเอียดเครื่องให้มันติดนะครับตอนประมูลก็จอดทิ้งไว้อะ ก็อย่างว่าเนาะเขาได้คันใหม่ ตามเป็นเรื่องธรรมดาครับพอได้คันใหม่เขาก็คันนี้มันคันเล็กอะไปเก็บมันได้วิ่งเทบ่อย ก็มันเป็นตำบลใหญ่เนาะ ถ้าสมมุติว่า เอฟ ซี เราพี่น้องเรา ที่เป็นงานในส่วน ในส่วนเอ่อเก็บขยะหมู่บ้านจัดสรรเก็บขยะอะไรเงี้ยเก็บขยะภายในวัดเก็บขยะภายในหมู่บ้านจัดสรร คันนี้เหมาะมากครับ คันนี้เหมาะมากเก็บขยะเอกชนอย่างเงี้ยคันนี้เหมาะสุดๆเลยอ่ะเดี๋ยวผมพาดูองค์ประกอบรอบคันก่อนเนาะ ช่างทอนมาอ่า นี่ครับช่างทอนรออยู่แล้วเดี๋ยวพาดูองค์ประกอบรอบคันก่อนนะครับตัวนี้ก็ตามสภาพก็นิดๆหน่อยๆครับไม่ใช่อะไรมากมายตาไฟตัวนี้ตัวนี้เขาเรียกอะไรนะตัวแก้ม ตัวตัวตาตาเทาใช่ไหมช่างทอนมันจะมีตาเหลืองตาเหลืองกับตาเทาเนาะถ้าผมจำไม่ผิดตัวนี้นี่เห็นไหมครับเนี่ยตาสีเทาๆอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นตาสีเหลืองตัวนั้นจะเป็นร้อยร้อยสามสิบตัวแรกใช่ไหมช่างทอนแต่ตัวนี้เป็นร้อยสามสิบ ตัวขึ้นตัวสุดท้าย
ท้ายจะเป็นร้อยห้าสิบ
จะเป็นร้อยห้าสิบแล้ว เท่าที่รู้นะถ้าผิดอย่าว่ากันนะ <laughs> อ่ะ เรามาดูภายในก่อนนะครับ ภายในถือว่าโอเคนะเบาะตรงนี้เป็นเรื่องธรรมดาครับห่อใหม่ก็น่าจะสวย นี่ครับ นี่ครับภายในครับแล้วก็ระบบอะไรต่างๆก็ค่อยไปไล่ระบบเอาช่างทอนลองทิ้งหัวได้ไหมช่างชาติ
ได้ได้ครับ
ทิ้งหัวช่วยช่างทอนหน่อยครับอ่ะเดี๋ยวรอเขาทิ้งหัวเดี๋ยวผมพาดูนะครับ ระบบถังขยะนะฮะเรามาดูระบบถังกัน ระบบถังผมถือว่าสวยอะระบบถังถือว่าสวยนะแล้วก็พวกไฮดรอลิกระบบอัดเดี๋ยวจะให้ช่างทอนสตาร์ทแล้วลองอัดดู อัดขีสายเข้า <laughs> อ่ะโอเคมาคุยกันต่อระบบอัดเป็นยังไงผมจะให้ช่างทอนดูให้นะครับอ่ะเรามาดูเฟืองท้ายเฟืองท้ายนี่ครับเป็นตัวแท้เลยครับ อ่าดูชัดซีนะครับชัดซีผมถือว่าสวยสวยทั้งสองฝั่งเลยนะรถขยะที่จะหาชัดซีสวยแบบนี้หายากนะ ชุดถังน้ำมันอะไรสวยหมดเลย อ่ะดูครับ ปึ๊บอ่าช่างทอนยกแล้วครับอ่าวืบอ่าช่างทอนยกคนเดียวก็ได้เบาด้วย อ่าเครื่องสวยจังเลย ตัวนี้เป็นร้อยสามสิบเทอร์โบนะครับ นี่ครับนี่นี่นี่เห็นไหมครับ โค้ดเครื่องจะเป็น สี่ เอช จี สี่ เอช จี หนึ่ง เนาะ สี่ เอช จี หนึ่ง อ่านี่นี่นี่ครับเห็นไหมครับ นั่นนะฮะ สี่ เอช จี หนึ่ง นะครับ ร้อยสามสิบเทอร์โบอ่ะช่างทอน สตาร์ทฟังหน่อยครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะมาดูพื้นหัวนะ พื้นหัวถือว่าสวยมาก พูดตรงๆเลยถือว่าสวยมากแล้วก็ระบบพวงมาลัย power เห็นไหมครับ แห้งกริบนะครับ แห้งแห้งเลยอะ่ะแล้วก็ส่วนหัวส่วนอะไรถือว่าสวยหมดเลยครับตัวนี้ตัวนี้ถือว่าเด่นถือว่าสวยมากแล้วก็ดูดูชัสซีช่วงที่ปกติแล้วต้องผุนะฮะแต่ไม่ผุครับถือว่าดูดีถือว่าโอเคครับ ปัดนิดปัดหน่อยเดี๋ยวเรามาดูอ่ะช่างทอนเอาหัวลงแล้วก็ช่างทอนสตาร์ทนะสตาร์ทแล้วขับไปไปกลับรถหน้าร้านแล้วก็เข้ามาแล้วก็มาอัดมาดูระบบอัดอ่ะลงแล้วครับ ดูครับเดี๋ยวให้ช่างทอนสตาร์ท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 เครื่องถือว่าดีใช่ไหมช่างทอนเครื่องถือว่าดีเลยไปอ่ะแล้วผมจะขายเท่าไหร่เปิดราคาท้ายคลิปนะครับเฉพาะตัวรถกับชัสซีราคาที่ผมจะขายก็น่าจะคุ้มแล้วครับโอ้โห <laughs> ไปแล้วครับไปไปครับไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วอ่าดูไปแล้วครับเดี๋ยวให้ช่างทอนไปกลับรถหน้าร้านแล้ววิ่งเข้ามานะครับอ่ะมาอ่าท่านที่กำลังมองหารถเก็บขยะไปเก็บของเอกชนหรือว่าไปเก็บในวัดวัดที่วัดใหญ่ๆอ่ะที่อยากซื้อแล้วก็ถวายเข้าไปในวัดไปเก็บขยะเก็บอะไรในวัดอ่ะเหมาะนะคันนี้ผมบอกเลยยังไงก็เหมาะเหมาะมากด้วยมาครับมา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 คุยกันครับเพราะว่าเมื่อก่อนมีลูกค้ามี เอฟ ซี เราทักมาหาผมอ่ะอยากได้รถขยะซื้อไปเก็บในในโรงงานเก็บในวัดอะไรอย่างเงี้ยคันนี้ผมว่าสุดๆแต่งเติมนิดหน่อยสวยเลยหรือว่าไม่อยากแต่งเติมก็เอาใช้งานไปเลยครับไม่เห็นเป็นอะไรครับเพราะว่าระบบอะไรก็ใช้งานได้หมดอ่ะผมว่ามันมันมันไม่ต้องทำอะไรอ่ะอ่ะดูดูไฟเลี้ยวก็ไฟเลี้ยวมีด้วยอ่ะดูช่างทอนขับมาแล้วนะอ่ะดูครับเป็นหัวใหญ่ด้วยตัวเนี้ยร้อยสามสิบเทอร์โบตัวที่ช่างทอนตัวคันสีฟ้าๆที่รถที่ใช้งานอยู่ที่ร้านเนี่ยคันรุ่นเดียวกันแบบเดียวกันเลยดูครับอ่ะเอาเทียบตรงนี้แหละช่างทอนเทียบมาตรงนี้เลยฝนตกครับช่วงนี้อ่ะมาอ่ะช่างทอนอ่ะมาโชว์ระบบอัดหน่อยปั๊บสับแล้วครับสับปั่นพอสับปั่นเสร็จปุ๊บมาโชว์ระบบอัดครับว่ามันจะอัดยังไงนะฮะต้องเร่งไหมอ่ะต้องเร่งเครื่องป่ะไม่ต้องก็ได้อ่ะลองมาก่อนอันนี้นี่อัดใส่ก้อนนี่อัดท้ายป่ะเดี๋ยวดูครับดูดูมามาผมพาดูเอาดิจะเป็นยังไงอ่ะอ่ะอ่ะทำงานแล้วนะครับตัวนี้อัดเข้าใช่ไหมช่างทอนตัวนี้อัดเข้าตัวตัวนี้ล่ะอ๋อตัวนี้ดันยกยกดันขึ้นไปหัวมันใส่งานในเบิร์ดเด้นี่ยกดันขึ้นไปแบบนี้แล้วก็เราเฮ็ดจังไดบ่นี่ เออแล้วก็อัดเข้าไปข้างในอีกบ่ แล้วทำยังไงวะ
ก็มีตัวนี้ครับ
เรามีตัวไหน
ตัวนี้ก็ดันดันไม่ใช่หรอ
ฮะ
มันก็แค่นี้แหละ
บ่
อ่ะแล้วก็อัดเข้าไปเรื่อยๆอัดเข้าไปเรื่อยๆ
อ๋อจะอัดเข้าไปเรื่อยๆแบบนี้แล้ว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 ตัวนี้มันต้องหงายอ้าปากได้บ่แม่นติ
ได้
เอาลองดิลองดิลองดิ ลองอ้าปากตัวนี้ดิ เนี่ยครับ ตัวนี้มันต้องเปิดได้อะนี่นี่นี่เปิดได้แล้วครับเปิดได้แล้ว เปิดได้แล้วครับนี่ครับ เอ๊บนี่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 อ่าเรามาดูข้างในมันมีอะไรมั่งอ๋อนี่แบบนี้ครับแล้วก็มันจะใช้ตัวนั้นดันออกมาใช่ไหมช่างทอน
ครับผม
อ่ะลองไปทำลองไปดูตัวนั้นดิ อ่ะลองมาดูตัวนี้ครับทีนี้ เอา
นี่ยก
อ๋อ เอาเอาเอาเราลองยกดิ มันยกได้ไหมอ่ะอ๋อ อ๋อนี่ไงช่างทอนอ่ะยกเลยยกเลย อ๋อนี่เวลาดันทิ้งใช่ไหม อ่ะยกเลยช่างทอนยกเลย นี่ครับ ปึ๊บพอก่อน พอแบบนี้เสร็จเนาะ แล้วก็จะใช้ตัวตัวนั้นดันออกมาใช่ไหม ใช้ตัวนั้นดันออกมาดันขยะทิ้ง
ขยะทิ้ง
อ่ะลองตัวนี้ดันดิมันใช้งานได้ไหม อ่ะ อ่ะขยับไปแล้วครับเนี่ย นี่ครับแล้วตัวนี้เป็นตัวดันขยะทิ้งนะครับ อ้าว วันนี้ เออวันนี้เราต้องลองเก็บขยะไปทิ้งแล้วมั้งช่างทอนนี่ นี่ครับนี่ครับอ่ารู้เรื่องครับ รู้เรื่องครับแบบนี้ครับ รู้เรื่องครับ โอเคช่างทอน ถือว่าใช้งานได้ปกติแล้ว มาครับ ฟับ บ้า ลายกาดที่สุด เออ ลายกาดไว้ใช้งานได้เรียบร้อยอ่ะ ดูครับ มันต้องลองเก็บขยะไปทิ้งมั้งเนี่ย ใช่ไหมช่างทอน อ่า ดูครับ เดี๋ยวจะให้ช่างทอนเก็บขยะไปทิ้งหน่อยวันนี้เพราะว่าขยะที่ร้านเริ่มเยอะแล้ว นี่เป็นไงล่ะ ปกติเลยอ่ะเนี่ย ดันเข้าดันออกเปิดซ้ายเปิดขวาแล้วก็มีตัวนี้ดึงมาล็อกกระบะไว้ไม่ให้ดีดออก นี่ใช่ไหมช่างทอน
ใช่ครับ
ตัวนี้หมุนล็อกกระบะเนาะตัวนี้เนาะ
ใช่ตอนตอนตอน
นี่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  อ่ะโอเค เดี๋ยวเราเอาไปจอดหน้าปั๊ม มันจะหายไหมอ่ะ เขาจะขโมยของเราอีกไหมอ่ะ งั้นเอางี้ไม่จอดหน้าปั๊มหรอกจอดไม่นี่แหละเดี๋ยวมันหาย เดี๋ยวมันจะหายอีกอ่ะเพราะว่าผมเอารถไปจอดที่ปั๊มแล้วโอ้พวกมือดีมันมันมัน พวกสมองไม่สร้างสรรค์อ่ะมาถอดเอาอะไร ถอดเอาอะไรผมหมดเลย <laughs> มาครับคันนี้ครับ ช่างทอนมาดูเครื่องหน่อย โอ้ระบบเครื่องครับสวยงามมากแบบนี้ครับ เสียงเครื่องสวยงามครับแบบนี้ อ่ะทิ้งหัวดูเครื่องดิ โอ้เสียงเครื่อง ตุดตุด ดูครับ ป้าเสียงเครื่องนะ สุดๆนะเนี่ย สุดๆเลยใช่ไหมช่างทอน เครื่องดีก็รถเท่าอีกอะ <laughs> เครื่องดีกว่ารถที่ผมใช้งานอยู่อีกอะ อ่ะโอเคครับ พอผมจะถ่ายก็สายเข้าจะถ่ายก็สายเข้าสามครั้งแล้ว <laughs> เอามาถ่ายต่อทีนี้ เป็นรถที่ผมคิดว่าเพียบพร้อมมากนะ เป็นรถที่ผมคิดว่าดีคันหนึ่งเลยล่ะคันนี้ จัดว่าเด่นอะ จัดว่าเด็ดอะคันนี้ ก็คือเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะเปิดราคาพิเศษเปิดราคาให้ เอฟ ซี เราเปิดราคาที่ ผมคิดว่าไม่แพงนะเฉพาะหัวชัสซีอ่ะเชื่อผมไหมครับว่าคันหกล้อคันที่ผมใช้งานน่ะคันนั้นผมซื้อเกือบแปดแสนนะคันนั้นอ่ะแต่คันนี้ผมจะขายพร้อมชุดอัดแบบนี้ราคาแค่ สามแสนเก้าหมื่นบาท สามแสนเก้าหมื่นบาทอ่ะย้ำอีกครั้งนะครับ สามแสนเก้าหมื่นบาทอ่ะ คุ้มอ่ะคันนี้เฉพาะรุ่นรถเฉพาะอะไรมันก็คุ้มแล้วอ่ะเดี๋ยวผมพาดูพาดูโค้ดชัสซีนะมันเป็นโค้ดชัสซีตัวไหนนะอ่ะมาดูมาดูมาดูผมลืมพาดูโค้ดชัสซีอ่ะมาดูครับว่ามันเป็นตัวแท้ไหม เอ๊บ อ่าอยู่ตรงไหนเนาะเนี่ย อ่านั่นไงเอ๊ะมันต้องทิ้งหัว ช่างทอน ทิ้งหัวดูโค้ดชัสซีหน่อย พ่อเพิ่นหายยังนั่นอ่ะลูกค้าฮะ เฮาเฮสซรี่เอาราคาพิเศษให้เพิ่นตัวบ่ยากเด้แป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเมืองให้เดี๋ยวเอาราคาพิเศษเลย อ่าเดี๋ยวให้ช่างทอนทิ้งหัวดูให้แป๊บนึงครับ อ่าช่างทอนทิ้งหัวนะครับมันอยู่ฝั่งนู้นนะถ้าผมจำไม่ผิดรุ่นนี้จะอยู่ฝั่งขวานะครับที่ผมเห็นเมื่อกี้มา นี่ครับ เอ็น พี อาร์ เจ็ดสิบเอ็ด แอล วาย นะครับตัวนี้มาครับ เอ็น พี อาร์ เจ็ดสิบเอ็ด แอล วาย ห้าสอง สวย ดูเครื่องครับ ดูเครื่องนะครับ อ่าเดี๋ยวรู้เรื่องครับ เช็คระบบเรียบร้อยครับ มาครับ สามแสนเก้าหมื่นบาท ย้ำอีกครั้งนะครับ สามแสน เก้าหมื่นบาท สามแสนเก้าหมื่นบาท คุ้มไม่คุ้มคิดดูนะครับเฉพาะต่อ เฉพาะต่อถังขยะถ้าพูดเรื่องต่อใหม่เนาะ กี่แสนก็ลองคำนวณดูนะครับ <laughs> แต่ผมขายราคาแค่นี้มาทักมาหาผมนะครับสำหรับอ่า เอฟ ซี เราสำหรับพี่น้องเราที่มองเห็นประโยชน์ที่จะเอาไปใช้นะ ไปใช้ในส่วนละไปส่วนเอกชนส่วนใช้เก็บขยะในวัดใช้เก็บอะไรอ่ะมันมันคือมันใช้งานได้หมดอ่ะผมถือว่าโอเคเลยอ่ะ โอเคท้ายคลิปแล้ว ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วย วุฒิชัยอะไหล่ยนต์ วุฒิชัยของถูก ถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก นะครับ ไอ ดี ไลน์ผมนะ ตัว B กับตัว T แปด ห้า หนึ่ง สาม ย้ำอีกครั้งนะครับ บี ที แปด ห้า หนึ่ง สาม วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ ของถูกมีอยู่ที่นี่ ถูกจริงการันตี ถูกแน่นอน ขอบพระคุณทุกท่าน มาก ๆ ครับ